เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สนับสนุนโดยหนังสือโลกหน้ามีจริง โดยชัชรินทร์ ชัยวัฒน์
สนับสนุนโดย ทีนิวเอส
สนับสนุนโดยหนังสือหนทางพ้นทุกข์
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งโจทย์การบ้านหลักค่ะที่ท้าทายรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมากถึงมากที่สุดนะคะนั่นก็คือปัญหาที่คาราคาซังระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะซึ่งถูกเดิมพันเอาไว้ด้วยพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรวมไปถึงขุมทรัพย์ทางทะเลหลายแสนล้านบาทนะคะว่านางสาวยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยนั้นจะสามารถเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าได้ด้วยวิธีไหนที่จะต้องสานสัมพันธ์กับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาพร้อมๆกับการรักษาผลประโยชน์ของชาติ
มีหลายคนกล่าวหาพรรคเพื่อไทยค่ะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเพื่อไทยจะทำให้เสียดินแดนดิฉันขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะพูดแบบนี้เป็นการโกหกน้ำใจคนไทยใช่ไหมคะ ถ้าเราเกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยเราย่อมมีความรักและหวงแหนในผืนแผ่นดินไทยและประเทศไทยของเราใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะพ่อแม่พี่น้อง แน่นอนค่ะการค้าต้องเดินได้การสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนั้นก็ต้องมีอยู่ใช่ไหมคะ
ในรอบ สี่ ปีมานี้ชายแดนไทยกัมพูชาบนพื้นที่พิพาท สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเกิดเหตุการณ์ปะทะซ้ำแล้วซ้ำอีกอันเป็นที่มาของคำถามว่าไทยและกัมพูชาจะสะสางความขัดแย้งที่มีจุดเริ่มต้นมาจากจักรวรรดินิยมฝรั่งเศสและได้กลายมาเป็นมรดกบาปได้อย่างไร ปฏิเสธไม่ได้ว่าท่าทีอันขึงขังของกัมพูชาต่อการแย่งชิงพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรมีความชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่นายนพดลปัทมะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมัยรัฐบาลสมัครสุนทรเวชไปร่วมลงนามสนับสนุนการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกแต่เพียงฝ่ายเดียวของกัมพูชาโดยนายนพดลจะอ้างว่าเพื่อรักษาพื้นที่พิพาท สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเอาไว้ซึ่งตรงข้ามกับคำให้การต่อศาลโลกของนายฮอนัมฮงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาที่แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ได้คิดแบบนั้นมิหนำซ้ำยังยืนยันด้วยการยกเอากรณีแถลงการร่วมของนายนพดลไปเป็นเหตุผลสนับสนุนการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรของกัมพูชาเสียด้วยซ้ำด้วยเหตุและผลที่ว่ามานี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะมีปัญหากับกัมพูชามาโดยตลอดเพราะพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้นถือเป็นเรื่องอธิปไตยของชาติที่จะสูญเสียไปไม่ได้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างถือแผนที่คนละฉบับ โดยกัมพูชาถือแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสน ขณะที่ไทยถือแผนที่สันปันน้ำ
ผมว่ามันเป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งนะครับว่าทางกัมพูชาเองเนี่ย ก็พยายามจับตาดูการเมืองไทย ผมคิดว่าถ้าเราได้มีรัฐบาลที่มีความต่อเนื่องเนี่ย นะครับการเจรจาต่อรองของเราจะง่ายขึ้นมากนะครับเพราะกัมพูชาเนี่ยอยากจะได้รัฐบาลซึ่งพูดง่ายๆคือยอมเขามากกว่าครับซึ่งซึ่งก็ผมผมก็ยืนยันนะครับว่าที่ผมไม่ยอมเนี่ยเพราะมันเป็นผลประโยชน์ของชาติมันเป็นเรื่องของอธิปไตย
การถือแผนที่คนละฉบับนะคะ ถือเป็นเงื่อนไขสำคัญเลยทีเดียวค่ะ ที่ทำให้การแก้ไขปัญหาพื้นที่พิพาท สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้น เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ เพราะเนื่องจากว่าแผนที่แต่ละฉบับนั้นต่างระบุถึงแนวเขตแดนที่แตกต่างกันค่ะ จะว่าไปแล้วการอ้างสิทธิพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรถือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแย่งชิงผลประโยชน์อันมหาศาลที่จะติดตามมา เพราะหากมีการยึดถือแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน หรือสันปันน้ำอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะทำให้เส้นเขตแดนที่ขีดลงไปถึงทะเลที่เรียกว่าไหล่ทวีปมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนบริเวณอ่าวไทยที่มีอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร องค์การปิโตรเลียมแห่งชาติกัมพูชา หรือ Cambodian National Petroleum Authority หรือ ซี เอ็น พี เอ ได้ว่าจ้างทีมผู้เชี่ยวชาญทำการสำรวจและขุดเจาะพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชาเป็นจำนวน สิบ หลุม และพบว่าบริเวณไหล่ทวีปของกัมพูชามีปริมาณก๊าซธรรมชาติกว่า สี่ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต และน้ำมันกว่า สองร้อย ล้านบาร์เรล ขณะที่บริเวณไหล่ทวีปฝั่งไทยก็มีการสำรวจและขุดเจาะพบว่ามีปริมาณก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกว่า เจ็ดแสน ล้านบาร์เรลสอดคล้องกับข้อมูลรายงานของบริษัทเชฟรอนที่ทำไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีการค้นพบบ่อน้ำมันและก๊าซขนาดใหญ่ในพื้นที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ทางตอนใต้ของกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่สัมปทานแปลง เอ เนื้อที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร ที่คาดว่าจะมีน้ำมันสำรองถึง เจ็ดร้อย ล้านบาร์เรลและก๊าซธรรมชาติอีก สามถึงห้า ล้านล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่ธนาคารโลกประเมินว่าแหล่งพลังงานในกัมพูชาน่าจะมีน้ำมันถึง สองพัน ล้านบาร์เรล และก๊าซธรรมชาติอีก สิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่ใช่เรื่องการค้าขายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะ แต่ถือเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติจำนวนมหาศาลค่ะ ที่จะต้องถามไปยังนางสาวยิ่งลักษณ์แล้วนะคะว่าจะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าได้อย่างไร หากต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ ควบคู่ไปกับการผูกมิตรกับสมเด็จฮุนเซน